ภารกิจลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายนะคะซึ่งวันที่2นี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมกับคณะรัฐมนตรีได้นั่งรถบรรทุกทหารสลับกับการเดินลุยโคลนที่อำเภอแม่สาย กล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ปฏิบัติงานด้วยความเสียสละแล้วก็ยังให้กำลังใจประชาชนตามจุดต่างๆค่ะ ส่วนใหญ่ก็สภาพที่เห็นคือมีความเป็นอยู่ที่ยากลำบากเพราะว่าในอำเภอแม่สายเป็นพื้นที่ประสบภัยที่หนักที่สุดแล้วก็มีสภาพเป็นดินโคลนหลังน้ำลดนะคะ บางจุดที่นายกรัฐมนตรีได้เดินเข้าไปทักทายเจ้าของบ้านก็ไปพูดคุยสอบถามปัญหาความทุกข์ยากแล้วก็ทำให้ทาง นายกรัฐมนตรีถึงกับน้ำตาคลอทีเดียว บางจังหวะก็สวมกอดให้กำลังใจด้วยนะคะยืนยันว่ารัฐบาลตั้งใจที่จะมาช่วยแล้วก็ขอให้อดทนอีกระยะหนึ่งค่ะ
อย่างพวกพี่ทหารพี่อะไรอ่ะที่คุยกันอ่ะไม่มีใครเขาออกจากพื้นที่เลยก็จะดูให้มันเรียบร้อยก่อนแล้วก็เร่งกันนะคะแล้วก็หลังจากนี้รัฐบาลก็ดูแลเรื่องเยียวยาอยู่ ก็มาแน่
นายกรัฐมนตรีคาดการณ์ค่ะว่าภายในวันที่ 1 ตุลาคมนี้ น่าจะกำจัดดินโคลนบริเวณถนนสายหลักทั้งหมด 24 สายในจังหวัดเชียงราย รวมถึงตลาดและโรงเรียนได้สำเร็จ และคาดว่าประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนน่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ พร้อมกันนี้เร่งรัดการฟื้นฟูเยียวยาประชาชนที่บ้านเรือนเสียหายค่ะ ซึ่งบางจุดเสียหายหนักต้องได้รับค่าชดเชยตามกฎหมายด้วย
และจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะนายกรัฐมนตรีก็เดินทางต่อไปที่เชียงใหม่ท่ามกลางมวลชนที่มาต้อนรับนะคะนายกรัฐมนตรีไปติดตามและประเมินสถานการณ์น้ำท่วมในจุดต่างๆในเมืองอย่างเช่นสะพานนวรัตน์สถานีวัดระดับน้ำอำเภอเมืองเชียงใหม่แล้วก็ไปพบปะประชาชนอาสาสมัครสาธารณสุขที่ตำบลวัดเกตอำเภอเมืองเชียงใหม่ มีการยืนยันว่าการลงพื้นที่ตรวจสถานการณ์น้ำท่วมของทั้งสองจังหวัดของนายกรัฐมนตรีและทางคณะรัฐมนตรีใน2วันนี้นะคะนอกจากจะไปเร่งรัดการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนและสนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายก็ยังเป็นการไปรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนำไปหารือในที่ประชุมครม.วันอังคารนี้เร่งขับเคลื่อนแผนงานช่วยเหลือผู้ประสบภัยค่ะ